ปลาลงไปหาโค้งน้ำ
เออเขาจะไปของน้ำลงไปหา
ทักทายสวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับพี่น้องครับทั้งไทยทั้งลาวเลยครับพี่น้องครับตุลมพะเลาะลงน้ำของอีกแล้วนะครับวันนี้ครับ
แรกใส่แต่พางเฮือกับแปมลงไปฮอดปลา
เออแม่นโอ้
ย้อนความทุกข์ความยากครับไปหาอยู่หากินมาปั่นลูกปั่นเมียครับเอ้ยบ่ได้ลงมาดนแล้วครับโอ้ยมื้อนี้นะถือโอกาสมาอัปเดตน้ำโขงนะครับให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง นะครับมันลดลงเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ใหญ่เต้าลงไปแม่ล้าน
ลูกหลานปีนี้กับบ่ซ้อมเฮือเลย <laughs> แบบว่า
โอ้มือเดี๋ยวผมจะลงมือมือนี่ตัว
จับใส่ได้เอ้ย11นี่นะ
เนี่ย
ฮะ
ผมมือที่ลงมือมือนี่ตัว
ว่าโอ้โธ่
ซ่อมสามมือไปแกงเลย
<laughs> โอ้นะครับวาวแก๊สครับอยู่ทั้งเทิงครับยังบ่ลงมาหาเบ็ดหาม่วงครับมื้อนี้นะครับเครื่องหางเข้ากระเซ็ดมากองด้องครับแปลว่าตายนะครับพายเอาครับพี่น้องครับพายเอา
มันต้องซ่อมหลาย
บ่ได้ซ่อมพายเฮือนะครับเด้อ
ไม่เฮีย
เครื่องติดบ่ได้พี่น้องเอ้ยเครื่องติดบ่ได้ มื้อนี้ได้พายเฮือไปยามครับ วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมแบบโบราณเลยครับพี่น้องครับโอ้ พายเฮือครับพี่น้องโอ้ครับมาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าครับ โอ้ครับพี่น้องครับ ฟังของครับพี่น้องครับ สบายดีประเทศลาว ครับคุณครับกลับมาทางไทยครับพี่น้องครับทางไทยครับนี่ครับ สบายดีประเทศไทย ไทยแลนด์ <laughs> พวกการกบครับพี่น้องคิดสิคักปะ เราฟังการกบ การกบยำแรง ขึ้น โอ้โอ้ไม่รอบผู้ใดดีทึ่งๆกันตัวนู้น
เราสิ
ทิมเลย
ตัว
<laughs> เขาเรียกว่ารอบค้างโคก มาพี่น้องมา สอบพายเหือครับพี่น้องสอบพายเหือ <coughs> จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับ
เชื่อจะไปเขาเชื่อ
ไป ไป จังหอนมือมันจังเว้า <laughs> พี่น้องครับโอ้ย เป็นไงเนาะพี่น้อง สิมานปันพีปันทองเบิ่งอยู่บ่เนาะ
ท่านในให้นะ
นวดนวดนวด <laughs> นี่ก็เฮากลับมาฮอดมาถึงนะครับพี่น้องครับ อู้นะครับพี่น้องครับเนี่ย มาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องครับเนี่ยใหญ่เบ็ดเท่าลงครับพี่น้อง ใหญ่เบ็ดเท่าลงแล้วครับข้างโคกครับ โอ้ยกงจงเก่งเก่งเนี่ยเป็นบ่ครับเนี่ย เป็นบรรยากาศที่น่าดูชม
ไป
ฮะ
ไป
ไปวาย ส่องเบิ่งก็ได้ตัว ถ้าปลากินมันก็สินวดนวดตัว ฮะ
มันเมื่อย
ไปต่อไปครับพี่น้องครับเห็นบ่ครับนี่ขั้นเบ็ดของเฮาครับพี่น้อง เบ็ดของเฮาครับ อุ้ยจากเบ็ดจากรอบครับพี่น้อง <laughs> ขี้เหงื่อเฟือฟอยกระข้างครับน้ำลดครับ มองกะคนรักก็ซับกับใส่อยู่ปากหัวครับ ขี่ให้ไปหันลักหันมองครับ โอ้โห โห เอาคือเขียนป้อมมันได้ไว้วะ โอ้ เห็นไหมครับ อย่างขับยากปลาลูกเนื้อเลยครับ เอา เฮ้ยบอกเขาบอก โอ้ มองนี่บ่มองมันขี้ตมถมบ่ นี่ครับนับปักหัวแต่ก่อนทั้งมาใส่ม่องครับเห็นหลายๆนะครับ ใส่มองอะไรดูน้ำหลากยังไงพี่เป็นน้องเบิ้ง เป็นเบ็ดนะครับโอ้เขินตึงยังเลยนะเขินตึงยังไป อุ้ยเลยครับจันครับเช็ดเลยครับจันครับ ข้างโคกเลยครับ 3-4 มือผมมาเบิ้งครับ จันครับ ขี้ ตมขี้ดินถมเลยครับ <coughs> รอบใจครับเป็นบ่ตะพุนรอบใจครับเป็นบ่ เป็นลมกันครับเป็นลมครับนะครับนี่แหละครับเป็น ยำทำรถแท้ครับพี่น้องครับ ลมก็ว้อยว้อยแล้วครับ อย่าบิดอย่ามอง ท่านบอกครับแล้วครับ ลมว้อยๆมานะครับเบิ้งใบไม้นะครับเบิ้งใบไม้ ฝนสิมาติครับพี่น้อง <coughs> ฟอกมาละเบิ่งนะครับ ฝนบ่อย่างนี้นะครับพี่น้องครับ
มาดินี่ มาไหม ไอ้นี่จะตื่น โอ้ตัวหุ่น
3 ตัว 4 ตัวนะครับซ้ำแขนเลย โอ้เจ้า โอ้ไปยังปรากฏวะ
ปรากฏ
นานปรากฏว่าเอาเบิ้งยังบ่สุดเพียดสุดเล่าครับ
เบ็ดเบอร์ 10 เฮ้ย
ฮะ
เบ็ดเบอร์10ว่ะ
บ่สุดเพียดสุดเล่าครับ
เขาได้ไปบุโหดอน
ยัง เหงื่อลายเบิดเหงื่อแหละ
อุ้ยครับ
ใครว่าได้พ่นเนาะ
พอดีงามครับเป็นครับพอดีงาม
ใครพ่นแล้วบ่
ยัง
ยัง
จังหน่อยพูดแหละ
พอดีงามพอดีงามเลยครับอุ้ยต้มใส่ใบบักขามครับคักขนาด
เอาละของมองเขาสับ
นะเอาอีกแล้วย่อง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 อยู่นี่
นั่นนั่นนั่นนะครับปลาเขียวไก่น้อยครับ ปลาหมูมันก็ครับเอาคือตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัว ใหญ่เบิดใหญ่เบิด
ไงวะนี่
โย่ อุ้ยกับพี่น้องตาโชนะครับตาโชตัวนี้
ว่าขนาดนี้นี่บุญญานี่
ขนาดแขนครับ ขนาดแขนขนาดแขนครับตัวนี้
ขอนไม่ว่านี่ขอนฮะ ฮะ ขอนที่ว่าไหนขอน
ไป
ขอนอันนี้ใช่
จังหวะคอยก็
อุ้ยครับพองัวครับ
ป้าน้ำที่ว่าคือป้าน้ำที่
นี่นะอยู่ไทย
ได้หา6ตัวแล้วครับ
เพราะว่า จันคอยก็อยู่นี่ครึ่งมาออกมานี่
อยู่ใกล้ๆนะเกี่ยวอยู่ใกล้เจ้านี่
ถือ 2 ตัวโลครับ มีอีกบ่มีอีกบ่
เบิดอ่ะ โอ้ย
มาจะเอากันมาดิ
เขาลักมองเขาซ้ำ ให้เอาอีกแล้ว
เฮ้ย เอาดู
ดูใหญ่บ้านนี่ โอ้แล้วได้เสีย
เฮ้ยบัดนี้พี่น้องพี่น้องพี่น้องนะพูดนะพูดจับตาจับตา
เบิ่งเบิ่งเอา
เยอะเสียเบิ่งดิ อย่าวางอย่าวางตะนูอย่าวาง
ว่าซะบ่
อย่าวางตะนู
ฮะ รุดเร็ว
ว้ายหลุดไปซะพี่น้องครับ
ยังบ่เฮ้ย
โย่ โอ้ให้ยกมาดูยกมาดู ยกมาดู โอ้ยครับ กดครับพี่น้องครับ มายังมาตัวนี้ <laughs> เอาละครับแต่เฮาก็ได้ไปรุ่นกันแล้วครับพี่น้องครับ
ไปแล้วบ่ได้จักตูนี่
ยังบ่ทันได้นะครับเสร็จใส่เบียร์เท่านี้บ่
ผู้หรอใส่
โอ้ไปซะต้องไปซะ ไปหาเบียร์เท่าครับพี่น้องครับของพวกว่าพอได้รุ่นครับพี่ดองนะครับหากินน้ำกาดได้ป้าด
โอ้ยเขาลักเอามองซ้ำนี่ หัว
เขียดเดียวเราเดียวนะครับฟาดไป3ครับได้6แต้มครับของวัวครับ
ใส่ปากห้วย
มองเฮากะเขาลักเอาซับ <laughs> ขโมยลักเอาซับจังแม่นซาด
แม่เอ้ย มองกับมองไม่
จังเป็ดซาดจังเป็ดซาด
โอ้ยบ่ได้บ่ได้มาถางนี่เลยวะ ถางน้อย นี่เป็น
กยานะครับพี่น้องเฮายังบ่ได้นะครับแต่เฮาก็ได้หลายอยู่ครับปลาขาวครับปลาขาวเฮา หักลากนะครับโอ้โห นี่ผลงานเขาได้เฮาครับ หมานท้า ผลงานของทางเรา น้องนกแล้วเอาละครับพี่น้องครับรุ่นเบิ้งเข้ากันนะครับพี่น้องครับ จับไม่ได้บน
มาพี่แม่เอาลอก
เอาลองเลยป่ะ อื่นใช่ละ บึ้ม เอาละครับพี่น้อง ลุ้นน้ำกันตัวใหญ่บ่เตรียมต้อง โอ้ได้ใส่ต้องนี่โอเคแล้วครับโอเคเลยครับ โอ้ยโอ้ย โอเคมันจะให้มันเข้าไตกระสังดิ รัดไว้รัดไว้ รัดไว้รัดไว้ดึงเรือมันเต็มมันเต็มมัน เจ้าโอ้ยโอ้โห โอ้โย โย โอ้โซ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 โอ้ มาเด้อขวัญเด้อ งานเอาแต่มูบ่ครับเอาคือกัน โอ้ ยัด3 โลครับตัวนี้ครับ โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ
อ้าวคืน
3 โลครับ
อันนี้
ฮะ
บ่ย่านคืนเลย ในท้องเลย
3 กิโลครับพี่น้องครับ โอเคแล้วครับวันนี้ครับพี่น้องครับ ได้คลิปเด็ดๆให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วล่ะครับ เรียบร้อยจ้า ของแท้ครับของแท้ ครับ3 โลครับพี่น้องครับ โอ้ปลาคอหักก็ตายมันนะครับเนี่ย นะครับ หน้าที่ปีหนครับ มาเทือที่4ครับ จะได้คลิปเด็ดๆให้พี่ให้น้องเบิ้งครับ3 เทือ4 เทือบ่ได้ครับประมาณครับมื้อนี้อ่ะนะครับ ถือว่า ในรอบ2 สัปดาห์ครับพี่น้องครับที่ไปได้ลงมาน้ำเพลินนะหมานแล้วครับ <laughs> ไปสวัสดีครับ ก็ไปยามมอง เมื่อระบบเบ็ดเนาะ <laughs> ยาม กับเจ้าอู้ครับพี่น้องครับ3 โลครับพี่น้องครับ รีบครับ อันนี้ขึ้นห้องปลายังไงตอนนั้น
แปะ
ปลาปดแป๊ด
ตัวเดียวหั่นแหละ
ตะเพียนหางแดง
อ๋องัว6 7ตัวมัน
รอบแล้วครับ รอบ
งัววะ
เพียนเดียวมันเอา3ตัวเนาะซับแขนซับแขนนี่
คุณแหละเชื่อมคุณแหละบนเจ้าใส่คุณแหละ
ปลาแค้วไก่
แม่พระเอ็มคุณแหละ
ปลาแค้วไก่
ว่าจะไปใส่ไปให้เต็มหมดแล้วไปแม่ไปใส่แม่
โอ้ยมีปลาแค้วไก่นะเอาปลาแค้วไก่ไปใส่แก๊สมันกินแล้ว
กินปลาเขียวไก่วะ
ครับตอน นี้นะครับ ตอนนี้เขากะ มา
ไปกินปลาหยังก็กิน
ยามอีกตืมครับพี่น้องครับ นะ เสื้อได้ตืมนะครับถารุ่นนี้ด้วยครับนะจับโม่เบ็ดเบิดแล้วเนาะตอนนู้นเนาะ โอ้ได้เพียดสุดท้ายครับพี่น้องครับ เพียดสุดท้าย เอารุ่นตัวนี้ก่อนครับพี่น้องครับ
ปลาบ่เน่าบ่มื้อนี้
ปากห้วยครับปากห้วยที่โป่ง
ไปอัดปากหอยก็ยังน้ำอยู่
ใส่บ้อง 8 เส้นทั้งคุณนะครับอัดปากห้วยน้องพำกะ
ปลาตองบ่อยู่ไหนยังบ่ถึง
คนเอาซ้ำ
ปลาตองบ่ตาอยู่ไหนยังบ่ถึง
มันรอดบ่ขึ้นตาดู
โอ้ยปูปลาเนี่ย
โอ้หลายปีแล้วมันไม่ได้ประคาต้นไม้ในหญ้านี่ตายหมดเลยครับพี่น้องเอ้ยแปดเติร์ดเลยปีนี้ ตัวนี้12หมดตัวนี้
โอ้แปดยังว่ามอง
มองแปดคูมันเนี่ยบ่
กูมันเหรอ
<coughs>
กูมันเข้าไปท่านนี้ ปลานี่ตก
โอ้โหมีตัวมีตัว
ตองปะตอง
โอ้พี่น้องครับ
ไปแล้ว
ไปจังไหนเนาะเอาจะเปลี่ยนไปเดี๋ยวปะตองมันรวยเอาเลยดิ
ไปใช่
โย เอาอีกแล้วครับพี่น้องครับโอ้ ปลาตองครับพี่น้อง ปลาตองครับปลากรายครับเป็กกาย ปลาตองแลบปลาตองจุดบ้านห้องนะครับแต่ภาษากลางนะปลาตองเมิดครับ ปลาตองกรายปลาตองจุดมันสิมีจุดกับตัวนี้ใส่ไงนี่เป็น10 โลกับนี่
โอ้10 โล 20 โล
บ่ โอ้เจ้าเคยได้บ่
ว่าย
โอ้พี่น้องครับ
ปลาตองนี่ไม่น้อยได้ปลาตองจ้ำ ที่ปลาตองบ่มีจ้ำเลยตัวน้อย
ปลาตองจุดปลาตองจ้ำพี่น้องครับพี่น้อง
จ้ำใหญ่
โอ้หมานแท้มื้อนี้วะ เดี๋ยวค่อยเอามาร่วมกันครับพี่น้องครับ
รอดฟังให้
แต่ปลาตองรอดมันบ่รอดมันสิรอดไปใส่
เบิด
ว่ากับตัวใหญ่มันต่ำมันกระดอดแล้วตอนนู้นเนาะ
เออคันบ่เข้าส่งมันไม่ส่งเลย
บ่
ห่วยมองส่งนี่
โอ้อันมองทงที่จะไปสู้มันนะ
มันมองธรรมดาเลย
16 เส้นจะไปใส่16 เส้น
ยังบ่ใส่
ยังบ่ใส่ยันสู้มันฮะ
ยังบ่ใส่นี่เลย จะใส่เพื่อ
ดึดดีวะดึดดีวะ เอ๊ะครับพี่น้อง
นะเน่าโอ้
อ้าว
นี่เน่าบัก
อ้าวอ้าวอ้าว
เน่า
ปลาอะไร
ปลาตองอะไรเน่า
ปลาตอง โอ้มักเพิ่นมักพอดีครับเพิ่นเออโย
เน่าบักนี่
โอ้โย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 
เน่าเน่าเน่า
โอ้ยเน่าก็เน่าจะได้พอดีพอดีมก
โอ้พอดีดิ
พอดีมกพอดีมกมกแจ๊บ
เน่าเน่า
มกแจ๊บมกแจ๊บตายครับตัวนี้
ว่านี่ก็เน่ามื้อนี้ก็เน่า
โอ้ยน้ำพนันเน่าทำนี่ไปใส่ให้ไปแดก
เฮ้ย
แต่มาจะทิบมารวบกันมันหลายๆนี่ เดี๋ยวนะบลึบเอ้ย ตัวนึง อยู่อย่างที่ไปอักลาก
โอ้หอยอันนี้
ฮะโอ้
หอยเฮ้ย
หมหอยเชอรี่บ่
โอ้รู้จักหายคืน
โอ้น้ำกันไหลแล้วครับพี่น้องครับ มันคือบ่ไหลมาเหือนี่มันไปคงทั้งหัว บ้าแต่เสียวเบิ่งตาน้ำก่อน น้ำกับบ้าครับพี่น้องครับ โอ้ยมื้อนี้ครับพี่น้องครับหลายโลแล้วครับ หามขึ้นแล้วครับมื้อนี้ครับ คนอะไร เป็นนายช่างก็เก่งหาปลาก็เก่งแบบนี้เมียชอบ นี่มักไม่แพงหรอครับมื้อนี้ ไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย หาเงินมาก็ต้องให้เมีย ได้รับเงินดิจิตอลมาก็ต้องให้เมีย <laughs> ปาราบันไดก็ดิจิตอลเหรอครับบ่แม่นครับเมียเพิ่นเอาไปหมดครับ <coughs> เอาละครับพี่น้องครับ ก็คือสินี่วะ นะเกมแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> ทางหลังก็เป็น backup ทางหลังก็เป็นเฮือนเท่านั้นแหละครับพี่น้องนะมื้อนี้ก็จากละพี่จากละน้องไปแล้วครับพี่น้องครับเข้ามานอยู่ครับ3-4 โลครับพี่น้องครับมื้อนี้ <laughs> ในทางปลารอบเฮาแต่ปลาหม้อเฮาได้2ตัวครับปลาตอง2ตัวแล้วก็ปลาเบ็ดเฮาก็ได้ตัวหนึ่งครับประมาณ3โลครับนะใส่อยู่นะครับพี่น้องนะมื้อนี้ก็ มัน4โลกว่าๆครับพี่น้องพออยู่พอกินครับพี่น้องครับ นะมื้อนี้ตุลงพอเลาะ พอตุน่าเจริญครับพี่น้องพอตุน่าเจริญนะ กลับมาอนุรักษ์มานำเสนอวิถีชีวิตของพี่ของน้องใส่ที่ฟังแม่น้ำโขงนี่แหละ จากละพี่จากละน้องไปนะครับนะผลงานของเขาครับพี่น้องไปแล้วครับพี่น้องครับบ๊ายบายครับ